สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOIYK นะคะ และวันนี้ค่ะ ต้อยจะพาทำขนมปังชีสไข่นะคะ ก็เป็นเมนูอาหารเช้าที่ทำง่ายๆนะคะ แต่ก่อนที่ท่านจะไปรับชมนั้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ เรามาเริ่มกันที่วัตถุดิบเลยนะคะ ก็จะมีขนมปัง มีไข่ มีเนย เชดดาร์ชีส แล้วก็มีโบโลน่าด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นท็อปปิ้งนะคะ ใครจะใช้เป็น ไส้กรอกแทนหรือว่าอื่นๆก็ได้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะหั่นขนมปังเป็นครึ่งนึงก่อนค่ะ ตามด้วยเชดดาร์ชีสนะคะ หยิบมา1แผ่นนะคะ แล้วก็หั่นครึ่งเช่นกันค่ะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพักชีสเก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ต่อด้วยโบโลน่านะคะ แบ่งครึ่งเช่นกันนะคะ โบโลน่าก็จะใช้2แผ่นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ตอกไข่นะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เท่าหยิบมือนะคะ ไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวจะเค็มนะคะ เพราะว่ามันได้ความเค็มจากเนยอยู่แล้วนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะคะ แล้วก็ใส่เนยลงไปค่ะ ให้เนยละลายทั่วกระทะเลยนะคะ เมื่อเนยละลายดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่ที่เราตอกไว้เมื่อสักครู่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำขนมปังนะคะ ที่เราผ่าครึ่งไว้นะคะ ทั้ง2อันเลยนะคะ ลงไปชุบไข่นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านเลยนะคะ ก็จะได้ไข่ที่ชุ่มทั่วขนมปังแบบนี้นะคะ จากนั้นก็รอนะคะ ให้ไข่ของเราสุกนะคะ ระหว่างนี้ก็หมั่นพลิกดูนะคะ ถ้าเกิดว่าสุกหรือว่าเหลืองได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านเลยนะคะ ตอนนี้ไข่ของเรานะคะ ก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านนะคะ แล้วก็ที่เป็นตรงขอบๆนะคะ เราก็จะพับเข้ามานะคะ พับเข้ามาทั้ง4มุมเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่เชดดาร์ชีสลงไปเลยค่ะ แล้วก็ต่อด้วยโบโลน่าได้เลยนะคะ แล้วก็รอให้ชีสละลายนิดนึงเนาะ ก็จะสุกพอดีนะคะ แล้วเราก็จะ พับนะคะ พับไข่นะคะ เข้าหากัน พับขนมปังเข้าหากันนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมปังไข่ชีสของเรานะคะ ชีสกำลังเยิ้มๆออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานนะคะ แล้วก็หั่นแล้วก็ทานได้เลย ง่ายมากๆเลยนะคะ อาหารเช้าของเราทำได้ไม่ถึง5นาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ชีสคือแบบไหลเยิ้มออกมาเลยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ มาชิมกันค่ะ